พูดถึงในตัว checklist เวลาคุณหมอจะให้เจ้าของทำวันนี้หมอเอามาโชว์ให้ดูเลยแบบเต็มๆเลยเผื่อจะได้ลองนั่งเช็คกันว่ามีไหมเนาะ
อืม อืม
คือจริงๆ checklist ตัวนี้มันแบ่งออกเป็น4พฤติกรรมหลักๆนะครับ
อืม
1คือพฤติกรรมการหลงลืมสถานที่คุ้นเคยเดิมๆอย่างเช่นในบ้าน หาอาหารไม่เจอ
อ่า
อยู่ไหนอาหารฉันอยู่ไหนงงมีพฤติกรรมสับสนมากขึ้นเริ่มลืมชื่อตัวเองเริ่มไม่สนใจเพื่อนหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนในครอบครัว
อืม อ่าโอเคโอเค
เริ่มเฟดตัวออกหลงลืมเธอเป็นใครอ่ะแบบ
เออเออเออ
ใครนี่เริ่มมีพฤติกรรมเหม่อลอยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมอันนี้มันก็จะสัมพันธ์กับอีกอันหนึ่งก็คือเริ่มหัวชิดกำแพงเดินติดกำแพง
อือหือ อ๋อ
พฤติกรรมหลงลืมเอ้ยฉันมาอยู่ตรงนี้ทำไมนะแล้วก็ลืมชิดกำแพง
อ๋ออ๋อ เหมือนไปยืนนิ่งๆอยู่
ไปยืนนิ่งๆอีกอันนึงก็คืองับอากาศโดยไม่มีสาเหตุ
อื
งับงับ
ม
งับงับจริงๆอันนี้มันจะสัมพันธ์กับโรคทางระบบประสาทหรือว่ารอยโรคที่เกิดขึ้นในสมองที่ทำให้เกิดอาการแบบนี้เริ่มมีพฤติกรรมร้องโวยวายอะไรไม่รู้อยู่ดีก็โวยวายโดยไม่มีสาเหตุ
อืมอืมอืม ไม่มีสาเหตุ ฉันนึกว่าเห็นผี
<laughs> เปล่าร้องโวยวาย
เออ
โอเคต่อไปเมื่อกี้เป็นพฤติกรรมหลงลืมเนาะ
พฤติกรรมหลงลืม
อันนี้ต่อไปเป็นพฤติกรรมการขับถ่าย
อ่า
เลี้ยงน้องตลอดอ่ะจะรู้เลยว่าอันนี้เปลี่ยนไป เนาะ
ใช่
ใช่ไหมพี่ต้อง
เคยเป็นคนมีวินัยแล้วฉี่ตรงนี้ประจำเพราะเขาจะมีกลิ่นมีที่ของเขาอยู่ แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็คือฉี่บนเตียงเราซึ่งแบบได้เรารู้สึกว่าลูกเราเป็นเด็กไม่ดีหรือเปล่าอ่า
ถูกต้อง เป็นหนึ่งใน checklist ของโรคอัลไซเมอร์นะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นหลักๆเลยครับในเรื่องของตัวพฤติกรรมการขับถ่ายมีไม่กี่ข้อประมาณนี้นะครับข้อที่3ข้อต่อไปนะครับก็คือพฤติกรรมการนอนพฤติกรรมเนี่ยการนอนก็คือจะนอนกลางคืนน้อยลงตอนกลางวันอ่ะก็จะหลับมากขึ้นตอนกลางคืนชอบเดินที่บอกตื่นเดินเดินเดินงงๆตื่นมาเดินร้องโวยวาย
อ่า อืม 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 อ๋อ อืมอืม อืมอืม
หรือว่าหลับจริงแต่ก็หลับเป็นสั้นๆแล้วก็นอนหลับยากจังเลยสะดุ้งตื่น
สะดุ้งตื่นมาอีก อืม
นอนหลับสะดุ้งตื่น
น่าสงสารจังเลยยิ่งฟัง
อันสุดท้ายนะครับก็คือพฤติกรรมการตอบสนองหรือว่า interaction ไม่แสดงอารมณ์ไม่สนใจสมมติเวลาเรากลับบ้าน
<laughs> อ่ะปกติจะดีดาอืม
ดีดาอันนี้งงว่าไข่แล้วไงต่อ
เออเขาดูเหม่อเม่อ
เมื่อ
อ่าอ่าอ่า
ไม่แสดงอารมณ์แล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างเปลี่ยนอย่างเช่นทำลายข้าวของเวลาเราไม่อยู่บ้าน
อ๋อ
สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเริ่มแยกตัวออกจากเจ้าของหรือว่าเพื่อนในกลุ่มในฝูง
ก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้บอกว่าเอออยากอยู่คนเดียวและนอนหันหลังให้สังคมและ
เริ่มเฟด ใช่ ใช่